สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระขุนแผนใบบัวหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ เนื้อผงพุทธคุณสีขาวนะครับบรรจุกุนะครับปี2551ครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่หลวงปู่แย้มสร้างนะครับผม นะครับฐานท่านเสกนะครับปัจจุบันท่านละสังขารเป็นหลายปีแล้วครับ มวลสารดีพิธีใหญ่นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้บูรณะศาลาการเปรียญนะครับ เป็นการจัดสร้างแบบทิ้งทวนนะครับ ท่านได้ใช้มวลสารเก่าๆนะครับที่เก็บรักษาไว้เป็นเวลาถึง70 ปีมาจัดสร้างนะครับ ซึ่งเป็นพระกู่ของท่านเองแล้วก็ ร่วมกับ นะครับพระของพระสด นะครับพระสมเด็จรุ่นแรก จะเห็นว่าเนื้อแต่ละองค์เห็นมวลสารนะเต็มไปหมดเลยสีขาวนี่จะเห็นเลยนะชัด แต่สีถ้าเป็นสีแดงสีดำมองไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็จะมี พระ นะครับมวลสารเป็นพระขุนแผนไข่ผาซี่พระพิมพ์นางพญาเนื้อดิน นะครับ พระพิมพ์เล็บมือเขาตุ่มเนื้อผงใบลาเนื้อผงเจเจพระพิมพ์มันทาเสมากุวัดพับจำนวนมากนะมวลสารเพียบเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์แค่มวลสารก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ นะพระกู่วัดตะเคียนที่แตกหักทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ หลวงปู่นะครับหลวงปู่แย้มเสก พิธีแรกก่อนหลวงปู่แย้มท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับประสบการณ์ท่านเยอะเลยนะครับเรื่องตะกรุดคอหมาห้อยเอาไว้แล้วยิงไม่ออกนะครับ เมื่อก่อนจะมีหมาของวัดเยอะชอบโดนยิงนะท่านก็เอาตะกรุดคอหมาห้อยแล้วยิงไม่ออกคนตอนหลังก็เลยไปแกะตะกรุดจากคอหมาหมดเลยนะแล้วมาขอตะกรุดคอหมาท่าน ไปใช้นะครับ นั่นถึงประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีท่านเกษตรเป็นพิธีแรกนะครับพระรุ่นนี้ นะครับ พิธีแรก ร่วมกับหลวงปู่แย้มนะครับวัดสามงามนะครับหลวงปู่แย้มสามงามก็ดังเรื่องกุมารทองนะครับ แล้วก็มี เมื่อวันที่24มีนาคม2551แล้ววันที่20ถึง29ก็จะมีนิมนต์เกจิดังมาเสกอีกรอบก็คือหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนจุดเทียนชัยหลวงปู่แย้ม วัดสามงาม หลวงพ่อเจือมาเสกนะครับหลวงพ่ออวยพร หลวงพ่อกีหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วก็มานะครับ หลวงพ่อพูน นะครับวัดบ้านแพนหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกระถิงหลวงพ่อทิมวัดพระขาว นะครับ นะ ฉะนั้นพระรุ่นนี้ไว้ใจได้เลยครับศักดิ์สิทธิ์แน่นอน นะครับหน้าห้อยบูชานะครับ นี่ แค่ดูมวลสารก็ ถึงแล้วนะครับมวลสารก็ดู เห็นว่ามีเนื้อของมวลสารเก่าๆเยอะเลย รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ